พี่หนูขอชิมไส้ได้ปะ
มันเชียร์
ไส้อร่อย
โหเพลงนานมากเพลงนี้
อันนี้เหมือนชุดนอนป่ะทำไมน้องเขาใส่แล้วน่ารักวะ น่ารัก ลูกๆต้องกินเนาะ
ดีปะ
ใครมาตลาดโต้รุ่งหัวหินต้องกินอ่ะ
ชาใส่
ชาไทยใส่นมเยอะๆป่ะ
ชาใส่นมไม่ต้องเยอะมากเนาะ
พี่ เติมหวานได้ปะ
ได้ครับ
หวานร้อยไปเลย ขากูยังอยู่ปะอ๋อยังอยู่ ยังอยู่นะคะทุกคนอย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยกัดกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ตลาดนี้มันวาไรตี้ดีเนาะมันแบบมีหลายอย่างเลยอ่ะ
อย่าง
เออ
ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะจ๊ะฉันจะพาทุกคนไปหัวหินจ้า ฉันจะไปทำงาน แต่เดาไม่ถูกแน่นอนว่าคนอย่างฉันเนี่ยจะไปทำงานอะไร วันนี้นะคะก็คือวันเดินทางค่ะ สบายๆค่ะ เราก็จะไปแวะกินแวะเที่ยวแวะคาเฟ่กัน คืนนี้ฉันจะไปเดินตลาดโต้รุ่งหัวหินด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศดีกว่าว่าวันเริ่มงานของฉันวันเดินทางเนี่ยไปทำอะไรบ้างจ้ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านวิวทะเลที่ชะอำแล้วนะคะ เป็นร้านประจำของจันนะคะ ทุกครั้งที่มาที่ชะอำอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะกินอะไรบ้างจ้าตามมาเลยจ้า ถึงแล้วนะจ๊ะนี่ก็คือร้านวิวทะเลนะคะ เป็นร้านประจำของฉันเลย ก็คืออยากจะบอกว่ามาค้นพบร้านนี้ก็คือ ตอนนั้นจีบกันกับเคอยู่ค่ะ แล้วก็เป็นแฟนกันแล้วแหละ แล้วก็แบบ ขับรถมาเฮ้ยร้านนี้วิวทะเล ลองดูแล้วกัน แล้วก็คืออาหารเขาสดมาก ก็คือเป็นร้านของครอบครัวลูกสาวกับคุณพ่อคุณแม่เขาทำคุณพ่อคุณแม่คุณแม่เขาเข้าครัวเอง แล้วก็คืออาหารสดมาก ทุกครั้งที่มาหัวหินจะต้องผ่าน ตรงนี้เขาเรียกชะอำใช่ไหมก็จะแวะตลอด ร้านนี้คือที่สุดและที่กินประจำทุกครั้งเลยคือกั้งทอดกระเทียมไม่รู้วันนี้มีหรือเปล่า วันนี้มีกั้งทอดกระเทียมไหมคะ เลิศ
ที่แบบ
เมื่อกี้สั่งอะไรไปมั้ง
เมื่อกี้เราสั่งยำไข่ปลาริวกิว แกงส้มไข่ปลาริวกิว
ปลากระพง
ปลากระพงทอดน้ำปลา
น้ำปลา ก้างกระเทียม
กั้งทอดกระเทียม ข้าวโถ
ส้มตำปูม้า
ส้มตำปูม้า เราไม่มีผัดผักเลยเหรอ เอาผัดผักมา
แต่ในแกงส้มเป็นผักรวมนะ
ฉันอยากกินผัดผัก
อ้าวเขียนเลิศ
ผัดผักอะไรหัวหน้าเอาเล่ามาสิ
กะหล่ำทอดน้ำปลาไหม
กะหล่ำ
ไป
กะหล่ำนะ
ได้ เราต้องเพิ่มผักนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่ครบ5 หมู่
ก็วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เราแบบเดินทางมาเนอะวันนี้เราคิดว่าเราจะไปเดินตลาดหัวหินเย็นนี้
ใช่
บ่ายนี้เราคิดว่าอาจจะมีกิจกรรมทางน้ำหรือเปล่าเมื่อกี้เพิ่งจะพูดขึ้นมาคนนี้เขาอยากจะแบบ banana boat หรือโดนัท
บานาน่าโบ๊ทโดนาต้าที่มันแบบ
ฉันขอขี่ม้าได้ไหมอ่ะไม่ลงน้ำได้ไหมอ่ะแต่สองคนนี้เรื่องเธอคนนี้อยากลงน้ำ
ทำไมมาหัวหินแล้วต้องขี่ม้า ใช่
อยากลงน้ำทะเลนางบอกว่าถือเคล็ดเพราะว่าในทะเลเนี่ยจะไม่มีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ในทะเล
เธอ ได้
พวกเธอสังเกตไหมฉันก็เพิ่งเคยได้ยินคำนี้เหมือนกันหัวหน้าบอกว่าอะไรนะพวกปลา
เป็นคำอะไร
เป็น
ตายอะไร
นะเป็นคำสอน
คำสอนของพระพุทธเจ้าเขาบอกว่าถ้าสังเกตในทะเลอย่างเงี้ย อย่างปลาตายหรือขยะเขาจะโดนพัดขึ้นฝั่งทะเลจะไม่มีของเน่าไม่มีของไม่ดีไม่มีของเสีย
อ๋อเล็กแฮก็เลยจะมาลงน้ำทะเลแบบชะล้างถือเคล็ดซะหน่อยก็อาจจะให้เล็กแฮกับพีรดาลงน้ำฉันก็จะขี่ม้าชายหาดสวยๆนะจ๊ะ นี่คือกิโลหนึ่งเหรอคะ
คือมันทำในมือถือได้ไหมคือเพิ่มลงไป โอ้ เพิ่มถือ ให้ระบุ
น่ากินมากเดี๋ยวนะคะทุกคนหาที่วางก่อนอะ
รางวัล เขารอ
ลุย ลุยค่ะทุกคน
ห้อง
โอ้ อันนี้ก็คือฉันสั่งทุกครั้งน้องกั้ง
ก็เลยขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่น
น้องกั้ง แต่หนูอะ ทำไมรู้ป่ะพี่จ๋าก็คือกินกั้งปีหนึ่งครั้งหนึ่งที่มาหัวหินนะจ๊ะ
อ๋อเหรอ
อยู่กรุงเทพไม่ได้กินเลยอะ
วันหลังพาไปอยุธยา
เออ
ตลาดกลางอยุธยาไง
เออ
รถจะไป
ได้ปะ
อร่อยมากกระเทียมอร่อยมากไม่ต้องใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยอะเธอ
เอาไปหยง
อยากให้ทุกคนมาตำร้านนี้นะอร่อยจริงๆวิวทะเลซีฟู้ด อิ่มอร่อยมากจ้านี่ก็พวกเราก็กินเยอะอยู่นะหมดอยู่นะส่วนคนนี้ก็ แค่มะพร้าวสุดฤทธิ์อ่ะเดี๋ยวจะเข้าโรงแรมแล้วจ้าเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ทำอะไรต่อนะจ๊ะ
มันต้องกินเหนือ
สวยขึ้นเหรอคะ
อามาบอกสวยจริง
อร่อยเหมือนเดิมเลย
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหมร้านประจำจริงๆฉันมาตั้งแต่ที่ฉันจีบกับแฟนใหม่ๆนะจ๊ะสั่งได้เลย จนฉันก็แต่งงานแล้วนะจ๊ะ
ค่ะน้องบอกยังมีรูปวันแรกค่ะ
เออจริงฉันยังไม่เปิดตัวนะจ๊ะตอนนั้นน่ะเดี๋ยวไปให้น้องเขาโชว์สิ
อ่า
นานมากปี 2018
อ่า
แล้วก็คือแบบมีมาเรื่อยๆ
อ่า
เพราะว่าถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะ มาตั้งแต่ปี 2018 นานมาก
ใช่นั่นแหละนานมาก
พวกเธอ มานี่กันแล้วจะพามา แดนซ์อยู่ตรงข้ามที่พักฉันเลยจ้ะตอนแรกเราจะไปขี่ม้าแต่ว่าฝนตกอะเธอเดี๋ยวฟ้าผ่าฉันส่วนคนนี้ช่างผมฉัน มาหน้ามาจ้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Sundance นะคะที่นี่ก็จะเป็นแบบร้านอาหารแบบชิลๆแล้วก็เป็นโรงแรมด้วยเห็นไหมจ๊ะเธอ ก็จะมีวิวของทะเลนะจ๊ะ
เฮ้ยนี่ไงมีชุดว่ายน้ำ
เฮ้ยเขามีชุดว่ายน้ำขายด้วยชุดว่ายน้ำมันขายหรือเปล่าคะ ไปดูชุดว่ายน้ำกันไหมจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Sundance นะคะก็คือฝนตกจ้าเธอ
โอ้ยฝนตกฝนตก ฝนตกค่ะ
แต่ฉันแบบอยากได้ชุดว่ายน้ำจ้าและที่นี่ก็คืออยู่ตรงข้ามโรงแรมเลยเรามาดูชุดว่ายน้ำกันดีกว่า
เออเลิศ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 นี่ชุดว่ายน้ำอยู่นี่ไป
ดีมาดีมา น่ารัก
โอ้
มาคาเฟ่แต่ยังมาร์กไม่เสร็จ
ทำตัวให้เหมือนอยู่บ้าน
<laughs> ไม่เหมือนว่า
ตายแล้วมาซื้อชุดว่ายน้ำที่นี่เลิศ
ฝนตกพอดีเลยอ่ะ
เออ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เออน่ารักจริง
เฮ้ย น่ารักอ่ะ เหมาะกับสาววัย20 กว่านี่ฉันเลย
อันนี้น่ารัก
เฮ้ยอันนี้ก็ได้อันนี้น่ารักกว่าอีกอ่ะหัวหน้า
แลดูเป็นปริศนานะ
ปริศนาอะไร
ปริศนาท่านชายพจน์
โบราณเหรอ
Yes แต่เนี้ยน่ารัก
เนาะอันนี้น่ารักจังเลยอ่ะทุกคน 3,490 เอามา
แล้วแต่
ก็ต้องเอาแหละมันน่ารัก
เออ3,000
ฟ้าโปร่งแล้วจ้า ฟ้าโปร่งแล้ว เสียดายจุงเบยขอให้ฟ้าโปร่งอย่างนี้ด้วยเถอะนะคะคืนนี้เราจะได้ไปเดินตลาดโต้รุ่งหัวหินไปอัปเดตว่าเขามีร้านอะไรบ้าง เธออิจฉาเนาะเขามากันเป็นคู่อ่ะฉันน่าจะเอารูมเมทฉันมาด้วยจ้า เราจะไปลุยตลาดหัวหินกันนะคะฝนหยุดตกแล้วเราก็จะเหมาไปเลยจ้ะเพราะสมาชิกเราเยอะ พวกเธอฉันไม่ได้นั่งสองแถวนานมากแล้วอ่ะตื่นเต้นมาก สนุกดี ยังไม่เริ่มตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดโต้รุ่งหัวหินกันนะคะไปอัปเดตกันดีกว่าค่ะว่าของกินมีอะไรบ้างก็หลังจากมื้อกลางวันนะคะเราก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยเพราะเราจะไปอิ่มท้องกันที่ตลาดหัวหินค่ะ เย่หนูไปเอาเบอร์เขาไว้ก่อนจะดิ้ว ลุยลุยลุยอุ้ย เริ่มตรงไหนคะ
ไม่ต้องไปเริ่มข้างหน้าเลย อุ๊ยหมูทอดอยากกินเลยอ่ะ
หมูทอดน่ากินว่ะ
ซื้อเลยได้ปะ
แล้วไงหมูทอดน่ากินว่ะ
ซื้อเลยได้ไหม
เริ่มเลยเหรอได้ดิ อันนี้อะไรอะพี่
ให้ชิมก่อนจะได้
อันนี้อะไรคะ
อันนั้นปีกกลางครับปีกกลาง อร่อยผมบอกเลย
ได้แล้ว
เอานี่ด้วย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
เอานี่ด้วยเอาไปเลยเอาไปเลย
อันนี้แถมอันนี้แถม
อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะ
กูเอาเลยนะเอากระดูก
อันนี้
อันนี้ปีกไก่ปีกไก่
ปีกกลางปีกไก่
อันนี้สันนอก
น่ากินอ่ะ
อันนี้กระดูกอ่อน
เอาสองขีดสองขีด โดยกินแบบปุกปิ๊ก
ยังไม่ทันเดินเข้าไปเลยอ่ะเธอ ก็อยู่ที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินแล้วนะคะตื่นเต้นมากลงรถมาก็โดนหมูทอดไปแล้วจ้า มันไม่ได้มีแค่ของกินอย่างเดียวนะนี่เพิ่งเริ่มนะมันมีแบบเครื่องประดับกุ๊กกิ๊กเสื้อผ้ารองเท้าอะไรเต็มไปหมดเลยโอ้ยนี่น่ารักอ่ะฉันเอาอันนี้ดีกว่าเอาหนูเร็วอุดหนุนพี่เขาหน่อย เส้นยาวก็50เหรอคะ
ครับผมใช่ครับ
หมายถึงอันนี้ก็50เหรอคะ
ครับผม
เธอแต่สร้อยมันน่ารักมากเลยนะจะดิว เอาสองอันนี้
ได้นะ
พอดีละค่ะคุณพี่
นี่
ฉันชอบอะไรแบบนี้
ได้ค่ะ oversize นะคะกางเกงขาสั้นจะ
เออ
แต่มันตัวใหญ่อุ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะหนู
กางเกงน่ารักดีอ่ะ
กางเกงมะระกวยอ่ะ
อ๋อนี่เป็นแบรนด์ตัดเองเหรอครับ เป็นของที่ร้านตัดเองนะ
อันนี้เหมือนชุดนอนป้าทำไมน้องเขาใส่แล้วน่ารักวะ
น่ารัก
เธอฉันแอบเห็นอันนี้พิรดาอันนี้น่าจะน่ารัก พิรดา
โอ้
ใส่ไปไหนเหรอ
แต่มันก็น่ารักนะ
ได้ สีไหนน่ารัก
สีเหลืองเราไปบอก490ลดแล้วเหลือ 1,000 ถ้วนขอบคุณค่ะใส่ถุงได้เลยค่ะคุณพี่
แล้วแถมบาร์ไปให้นะคะ
โอ้ยขอบคุณค่
อุ้ย
ส่วนเซ็ตเหลือคิดเป็น1,400ตัวแถมบาร์ให้
ะ เอา เบ็ดเสร็จ 1,400 พร้อมแถมคอปสั้นไปอีกหนึ่งนะคะ
เอา
อี
สวัสดีค่ะเคฟร้อนเคฟเย็นค่ะ
เคปเย็นครับ
ร้อน
เย็นค่ะเดี๋ยวจันจะเอากล้วยกับไอติมช็อกโกแลตละกันทั้งนั้น
ค่ะแล้วก็ใส่วิปครีมแล้วก็ไอติมช็อกโกแลตนะคะ
โหมันจะอ้วนไปกันใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวนะคะคิดก่อน เดี๋ยวขอดูของคนนี้ก่อน
ได้
น่ากินอ่ะเธอมาดูสิ
ฉันจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะฉันกินร้านนี้มานานมาก ฉันกินตั้งแต่เมื่อก่อนมันเป็นเหมือนแบบอยู่บนรถป่ะคะ เหมือนแบบเป็นรถแล้วก็เป็นเต็นท์อยู่ตรงเนี้ยใช่ป่ะใช่ไหมเออเธอฉันกินร้านนี้นานมาก แล้วฉันก็ไม่ได้มากินอีกเลย
ลูกๆต้องกินนะ
ดีปะ
ใครมาตลาดโต้รุ่งหัวหินต้องกินอ่ะเธอ อร่อยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยอ่ะแป้งเขาดีมากเลยอ่ะ
เพราะเขาบอกว่าต้องกินไอติมคู่กับเพราะว่าเขาเป็นสูงเขาทำเองเด้อจังเซ ไหน
3,000 กิโลแคลอรี่
รู้สึกว่าเดินอยู่หน้าวัดอาซากุสะเลยอะค่ะ
ชินจูกุอะแบบเป็นชาเขียว5 4 3 2
รู้สึกเหมือนเดินอยู่ชินจูกุเลยอะค่ะ
น้องเขารู้จักฉันนะจ๊ะ Gen Z เขารู้จักฉันนะจ๊ะมาให้แม่อยู่ตรงกลางสิลูกมา
อีก
อ่ะเข้ามาลูก
อ่ะ1 2 3 1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้ำตาจะไหล น้องๆเจนซีรู้จักฉันอยู่นะจ๊ะเรียกชื่อฉันถูกด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายหน่อยเขาเป็นแฟนคลับค่ะเขาชอบมากเลยค่ะ
จั๊กจั่นนะคะ
ทำไมน่ารักมากเลยเนี่ยแล้วมาเจอด้วย
รูปนะครับ1 2 3
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อร่อยมากค่ะ
ขอบคุณหน่อยได้
ได้สิคะ เราไปกันต่อค่ะยังไม่ค่อยได้กินอะไรเท่าไหร่เลยเนาะเธอเขาบอกว่าชาร้านนี้อร่อยมาก
เขาบอกว่าชาร้านนี้ก็คือแบบ the best หรอ
เราทาอะไร
ยังไง
ชาดำเย็นค่ะ
ดำนะครับ
ชาดำเย็นหวานปกติ
ได้ครับชาใส่
ชาไทยใส่นมเยอะๆป่ะ
มาใส่นมไม่ต้องเยอะมากเนาะ
อ๋อชาไทยใส่นมไม่ต้องเยอะ
หวานปกตินะพี่
หวานปกติ
เอาหวาน
หวานร้อยตัดขา
หวานแต่อย่าตัดขานะ
มึงจะตัดหรือไม่ตัด
ไม่ตัด
มึงคุยกันก่อน
ชาดำครับ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
เข้มหน่อยนะครับพี่
บัวลอยเจอกูแน่
คืนนี้หลับไหมพี่
ตี 4 ตี 5ผม
ตี 4 ตี 5
ปินรู้ป่ะ
พี่ เติมหวานได้ปะ
ได้ครับ
หวานร้อยไปเลย นี่แปลว่าหนูเป็นคนกินหวานปะ
ใช่ครับพี่เป็นคนกินหวานมาก
อย่าตัดอันนี้ออกนะเดี๋ยวผัวกูบ่น หรอพี่หนูเป็นคนกินหวานมากหรอ
ใช่ครับเพราะว่าที่ผมใส่มันเป็น standard กลางๆอยู่แล้วครับ
เออเลิศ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 
มันต้องหวานแบบนี้แหละค่ะทุกคน
<laughs> เข้มหน่อยนะพี่แต่ชามันเข้มดี
หวานร้อย
รอแบบน้ำตาลไม่มีของชาเลยนะ
หวานร้อยไปเลยค่ะขากูยังอยู่ปะอ๋อยังอยู่ ยังอยู่นะคะทุกคนตี 4หลับเหรอพี่
ครับ
ตี 4หลับใช่ไหม
ยังพี่ตี 4 ตี 5
ตี 4 ตี 5
ร้านนั้นคืออะไรไม่ผ่าน QC เหรอน้อง
เส้นเจ้าที่ครับ
เส้นเจ้าที่เอาสาร พูดจริงปะจกตาพูดจริงเหรอทำไมเจ้าที่เล็กจังอะ
ถามจริงแล้วปกติกินเขาใส่ซอสป่ะหรือ
ใส่ครับ
เออโอเค
ทุกวันคือ cheat day
เรากินแป้งมาหลายร้านมากเลยตั้งแต่เครป มาโรตี
มันยังไม่มีโปรตีนเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเดินตลาดเสร็จเนี่ยเราจะกินอะไรไปบ้างแล้วก็ประมาณกี่กิโลแคลอรี่นะคะหรือว่าอย่าไปนับ ไม่นับเนาะ
วันนี้เป็น
cheat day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  แล้วหรอ
โอ้เร็วค่ามาก
เป็นร้านเดียวกัน
นี่ไงรับพนักงาน
ขนมโตเกียว
ฉันยังไม่กล้ากินตอนนี้เพราะมันร้อน เดินไปก่อนเนาะ
เออเดินไปก่อนเนาะ
มึงอร่อย
เดี๋ยวไม่เปรี้ยงแล้วเค็มขนาดนี้
เค็มดีเนาะ
หวาน
เค็มดีไง มันมีความหวานของน้องแป้งเนี่ยนิดนึง
ไหนวะ
ที่ร้านนี้ดี
ดีไหม
อย่าทำหกนะจะดิ้ว
พี่ไทย
พี่หนูขอชิมไส้ได้ปะ
ได้ครับได้หรอ
มันเชียร์
ไส้อร่อย ไส้อร่อยอ่ะ
ต้องไปต้องต้มก่อนนะต้มแล้วก็เดี๋ยวมาทอด
ไส้อร่อยอ่ะ พี่ขอกินไส้อันได้ปะ
ได้เลย
อิ่มแล้ว
อร่อยนะหมดแล้วด้วยวันนี้
ก็เยี่ยมเลิศอ่ะ หอมมากก็ยังไงไม่
4 ขีด240แล้วก็ข้าวเหนียว400
อร่อยจริง
อร่อยจริง
เนาะ
300 340
โหเพลงนานมากเพลงนี้ เพลงนานมาก
อ่ะทุกคน หมดแล้วจ้าที่เราเห็นนะจ๊ะฉันรู้สึกว่ามันยังแบบ ไม่พอจะไปต่อที่ตลาดซิคาด้าชื่อจักรจันทร์มาทั้งทีก็ต้องไปตลาดซิคาด้าจ้ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคืนวันศุกร์ตลาดซิคาด้ามีอะไรรู้สึกว่าจะต้องช้อปปิ้งอีกจริงๆแล้วก็คืออยากไปซื้อชุดแบบนี้อีกคราวที่แล้วฉันมากับแม่แล้วฉันก็ซื้อที่ตลาดซิคาด้ามันมีหลายสีมากแต่ต้องไปซื้อนะจ๊ะ
ตอนนี้ถึงแล้วแม่
มาถึงแล้วจ้าซิคาด้ามาร์เก็ตหรือว่าตลาดจักรีจุนนะจ๊ะตลาดจักรจันทร์นั่นเอง
อุ้ยเขามีแบบ
ที่นี่ดูสนุกสนานนะทุกคนเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรา
อ๋อเขามีโชว์
เห็นไหมฉันบอกแล้วเขามีโชว์อะไรยังไงด้วยเธอเขาเอาเครื่องดนตรีไทยอ่ะ เพลงเล่นของสูง
ใช่
รถสมัย
ไอ้หนูลุกมาโชว์ตัวหน่อยสิลูกไหนให้ไว้ตรงไหนลูก
เขาหายใจยังไง
ขออีกรอบหนึ่งได้ป่ะลูก คนดู ขออีกรอบ เก่งมากลูก น้องเขาเป็น Transformer จ้ะ เฮ้ย เอ็นดูอ่ะ อ่ะไปลุยกันดีกว่าโทษเขา
แสดงไหม
เลิศนะตื่นเต้นอ่ะจริง อุ้ยน่ารักจัง น้องน่ารักจังอ้าวน้องหายไปแล้วเธอน้องน่ารักมากเลยอะดูดิ โอ้ยเอ็นดูอะมีน้องมีสองตัวด้วย พันธุ์อะไรอะคะพี่ใช่แจ็ครัสเซลป่ะจับได้ไหมคะ ชื่ออะไรคะ มะเขือโอ้ยน่ารักจังเลยมะเขือ มะเขือ มะเขือน่ารักจังเลย เจอกันนะมะเขือนู่นมะเขือมีเพื่อนด้วย
โอ้โหน้องดิ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่มาล่าเหรอคะ มาล่าอันนี้ก็จับได้ใช่ไหมคะ อุ้ยน่ารักจังเหมือนตุ๊กตาเลยน้องตึงเชือกเหรอลูกโอ้น่ารักจังเลย มารักกับมะเขือสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ทุกคนฉันซื้อเสื้อร้านนี้จ้าชุดนี้เลยเห็นเปล่าน่ารักเปล่า อันนี้มันไม่เหมือนแบบรุ่นที่หนูซื้อไปนี่เนาะของหนูคือรุ่นนี้ใช่ปะ
อันนี้จะเป็นรุ่น สม็อกหลัง
อ๋อใช่ใช่ฉันซื้อหนูซื้อขายาวไปด้วย
ใช่
ขอบคุณนะคะ
สีเหลืองสวย
แล้วฉันก็มาวาดรูปหมาที่นี่ด้วยแต่ฉันจำไม่ได้ว่าร้านไหนขอเดินหาก่อน
นู่นเหมือนตรงนั้นเขามีวาดรูป
เออนั่นแหละเดี๋ยววนดูเพราะฉันจำได้ ว่าแม่มาจ้างเขาวาดรูปหมาแล้วเขาก็วาดแบบน่ารักมากเราเดินวนเป็นซอยดีปะ เห็นไหมจ้ามีคอนเสิร์ต โลดโลดเหรอลูก
อ๋อที่มาวาดรูปหมาคราวที่แล้วเหรอ
คราวที่แล้วฉันมาวาดนี่แล้วฉันก็ให้เขาวาดส่งไปให้ด้วยสวัสดีค่ะ น่ารักปะ
โอ้ยน่ารัก
น่ารักมาก
อุ้ยทำไมเป็นแบบสามมิตินี้หรอ
หนูได้แมวมาใหม่ต้องวาดตัวใหม่ให้แล้วแหละ
เออ
นี่ไงที่คราวที่แล้วคุณแม่แบบสั่งเขาวาดเอาไว้เห็นปะ เดี๋ยวคราวนี้จะวาดเพิ่ม อ่ะเดี๋ยวหนูทักไปนะคะเดี๋ยวหนูปักหมุดไว้ก่อนเพราะฉันจำชื่อร้านไม่ได้จ้าเธอมันน่ารักมาก
เพราะว่าจำชื่อร้านไม่ได้เลยต้องมาถึง หัวหิน
แน่นอนปะ
แน่นอนปะ
แน่นอนปะ คราวที่แล้วแม่ซื้อรูปไปลูกๆซื้อจากร้านแถวเนี้ยนี่คราวที่แล้วฉันมาเดินแล้วก็ได้รูปไป2รูปเป็นรูปวาดแมวหมา
อันไหน
เนี่ยที่หนูประมาณเนี้ยแต่จำไม่ได้แล้วว่าร้านไหนอ่ะ คราวที่แล้วที่คุณแม่มาพี่เขาก็นั่งวาดอย่างนี้เลย
รู้แต่สวยมาก
เนาะ
วันนี้ซื้อรูปหมาอีกวะเนี่ย
นี่ไงพี่เขาจำได้ด้วยฉันมาซื้อรูปหมาแมวคุณพี่ว่าสวยเหมือนเดิมเลยอ่ะ
แต่พี่เขาไม่ได้เอารูปหมามาเติมเลยเหลือแต่รูปเดิมๆ
เหรอคะสวย ฝีมือพี่เขาแบบเทพมากอะเธอไหนไปดูซิ นี่วันนั้นฉันก็เกือบเสร็จอีภาพนี้หนู มันแบบ กวนๆนะ กวนๆเนาะ กวนๆเนาะ น้องผู้ชายมาดูแล้ว
เท่ง ตุกเท่งตุกเท่งต้องมา
ยอด
ตลาดนี้มันวาไรตี้ดีเนาะมันแบบมีหลายอย่างเลยอ่ะ
ทุกอย่าง
เออแต่ชอบอันนี้มากเลยอ่ะประทับใจอ่ะ
ใจอ่ะ
อันนี้คือประทับใจจริงๆนะ
เมื่อกี้เราหน้าขอเพลงเขาเนอะ
ได้หรอ
ได้ขอเพลงได้ปะคะ
เนอะ
เฮ้ยได้
มีเพลงพี่เบิร์ดไหมเพลงพี่เบิร์ดอ่ะ
โอ้ my god 1 2
เธอฉัน request เพลงที่แบบโบราณมากๆเลยอ่ะเพราะว่าแบบ อ๋อแสงสุดท้ายกับคู่กัดพี่เขาให้2เพลงเลยอ่ะตอนแรกฉันคิดมาฉันก็พี่เบิร์ด เฮ้ย ฉันชอบลีลาของพี่เขามากเลยอ่ะ เออหัวหน้าชอบลีลาพี่เขามากเลยอ่ะ เฮ้ย
เออต่อเลยต่อเลย
เป็นเพลงที่ฉันขออีกหรือเปล่านะ บอกไวมาก มากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจาอ้าวนกกิ่งโคงโผลงมาเกาะกรงนกเอียง อ่อยอีเอียงเถียงกันตลอดเวลาแล้วอะไรต่ออ่ะ ก็เจอกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับ ฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยกัดกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงอันที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ เก่งว่ะ อิ่มมากเลยนะคะทุกคนวันนี้เราก็มาหลายตลาดเลยเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ EP นี้นะคะเริ่มแรกเราก็คือไปกินข้าวกันที่ร้านวิวทะเลเนาะแล้วก็จะไปคาเฟ่กันแต่ว่าฟ้าฝนก็ไม่เป็นใจฝนตกแล้วเราก็มาจบที่ตลาดของหัวหินนะคะมีตลาดโต้รุ่งหัวหินก็ซิคาด้ามาร์เก็ตนะคะก็สนุกสนานกันไหมคะเดี๋ยวมาดูกันต่อดีกว่าว่าต่อไปเราจะเป็นอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ EP นี้ลาไปก่อนค่ะ
เพลงอะไรเพลงอะไร
ปัมมี่คิดมาก ใจฉันมันยังหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ
ความรักของเธอยังมีใช่ไหม
ในใจฉันก็ยังมีกันใช่ไหม โอ้ยรอดอ่ะ